สวัสดีค่ะ Weekly Report ประจำสัปดาห์นี้เป็นครั้งที่ 8 นะคะสำหรับส่วนงานเลขานี้ก็มีการดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายการโอนจ่ายต่างๆนะคะ การเบิกจ่ายคาสิโนอะไรต่างๆ การโอนการอะไรตามปกติโอนจ่ายครบค่ะ แล้วก็เรื่องประสานทริปเรื่องเชียงราย เรื่องหาข้อมูลตามที่พี่ก๊อฟให้หารถโรงแรม ตั๋วเครื่องบินอะไร ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีการจองการเดินทางล่วงหน้า ก็คือวันที่ 2 3 4 ที่พี่ก๊อฟจะเดินทางไปเชียงรายนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องตั๋วเนี่ยคือจูนสอบถามไปทุกสายการบินแล้วจะไม่มีตั๋วที่เป็นเล่มหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนลดส่วนมากก็จะเป็นการสมัครสมาชิกเท่านั้นเพื่อที่จะแลกแต้มนะคะ แลกแต้มแล้วก็สะสมไมล์สะสมคะแนนสะสมเพื่อแลกส่วนลดต่างๆของทางโรงแรมของอะไรต่างๆเท่านั้นเองนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็คือรู้วันเวลาที่จะเดินทางล่วงหน้าแล้วก็จองล่วงหน้าเพื่อได้ตั๋วราคาถูกอะค่ะสำหรับ Weekly Report สัปดาห์นี้ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ